คราวนี้พาไปตามหาเจ้าหมูอ้วน แต่เจ้าหมูอ้วนที่ว่านี้ไม่ใช่หมู เป็นหมาค่ะเป็นน้องหมา
ค่ะ หมาอ้วน <chuckles>
น้องหมาพันธุ์พุดเดิ้ลนะคะ
ค่ะ
คือเจ้าของเขาบอกว่าเจ้าหมูอ้วนเนี่ยหายไปจากบ้านหลายวันแล้ว เจ้าของนอนไม่หลับเลย เล่าให้ฟังทั้งน้ำตาบอกว่าเป็นห่วงแล้วก็กังวลมาก ใครที่เจอเจ้าหมูอ้วนช่วยพากลับมาที มีรางวัลให้ด้วยนะคะ นายสุวิทย์โพแก้ววัย เจ็ดสิบเอ็ด ปี และนางวีรวรรณโพแก้ววัย หกสิบเจ็ด ปี สองตายายชาวชลบุรีก็เนี่ยแหละค่ะ ถือกระดาษออกตามหาเจ้าหมูอ้วน เป็นน้องหมาพันธุ์พุดเดิ้ลเพศเมียสีขาว หายออกจากบ้านไปตั้งแต่ แปด ธันวาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะ คือสองตายายเล่าทางน้ำตาเลยบอกว่า เปิดประตูบ้านทิ้งเอาไว้ เจ้าหมูอ้วนก็เลยหลุดออกไป ก็พยายามออกมาตามหาแต่ก็หาไม่เจอ พอไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดของเทศบาลเมืองแสนสุขในอำเภอเมือง ก็เห็นว่าเจ้าหมูอ้วนเนี่ยวิ่งออกไปที่กลางถนนสุขุมวิทช่วงแยกวัดตาลล้อมในตำบลแสนสุข แล้วก็มีรถกระบะเนี่ยแหละค่ะผ่านมาเห็นสักครู่นี้ที่คุณผู้ชมเห็นภาพ ก็จอดแล้วก็อุ้มเจ้าหมูอ้วนขึ้นรถไป หลังจากเจ้าหมูอ้วนหายไปนะสองตายายนอนไม่หลับเลย เป็นห่วงมาก ถามว่าทำไม เจ้าหมูอ้วนป่วยค่ะ เจ้าหมูอ้วนก็ไม่ได้อ้วนมากนะ
อื
<laughs> แต่คือเขาป่วยแล้วก็ต้องพาไปหาหมอตลอดเวลา
มๆ
ก็กลัวว่าคนที่นำไปจะไม่รู้ว่ามันป่วย และอาจจะทำให้มันอาการหนักขึ้นจนถึงขั้นตายได้
ค่ะ
ผมรู้สึกสูญเสีย
พูดไม่ได้ ก็ทุกคนในบ้านก็คิดถึงหมาแล้วก็เป็นห่วงหมากัน
ผมนอนไม่หลับมาสามคืนแล้ว
ถ้าไปอยู่กับลุงยังอยู่กับลุงอยู่ก็อยากจะขอคืนนะคะ กลัวว่าจะเปลี่ยนมือไปแล้วหรือเปล่าคือหมาเป็นหมาน่ารักแล้วฉลาดด้วย
คือบางคนเขาเลี้ยงสุนัขเป็นลูกจริงๆนะ
ใช
เข้าใจ่ได้คือมันมันกังวลใจเพราะเขาคือสิ่งมีชีวิตอย่างที่บอก
ใช่ค่ะ
เขามีชีวิตเขามีจิตใจนะคะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมใครเจอนะคะ เจ้าหมูอ้วนเนี่ยนำส่งคืนเจ้าของกันหน่อย มาส่งได้ที่วินจักรยานยนต์รับจ้างแยกวัดตาลล้อม หรือจะโทรไปที่เบอร์โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ แปด สอง เจ็ด หนึ่ง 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 แปด สอง สี่ ก็ได้นะคะ ทั้งคุณตาคุณยายบอกเลยว่าใครเอามาคืนนะ มีสินน้ำใจให้ขอร้อง พาเจ้าหมูอ้วนมาคืนทีนอนไม่หลับมาสามคืนแล้วอ่ะ
ค่ะ